เยอะแยะไปหมดเลย แถวนี้ห้ามชุมนุมนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ห้ามชุมนุม โอ้ย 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 สเต็กเลย <coughs>
โลโลมึงอ่ะเกิดมาไม่เคยพูดเลย
เกิดหน้าประตูทางออก
เปิดหน้าประตูทางเข้า
เอิ่ม ขอร้องละ
ล้อเล่นอยู่สุสาน
เอ้าเกิดใกล้ๆกันเลย โอ้ยเกิดใกล้ๆกันเลยเอาหวัดดีหมอ หวัดดีสมอนสี จะไปไหน
โอ้ ดัก
รอกันก่อนสิ
ดักวางได้แย่มัน
หึ เอาโดดเข้าไปโดดเข้าไป เอาโดดไม่ทัน
ไม่เคยเล่นตัวนี้เนี่ย
ก็แค่ดึง โซ่มันแบบ ติดแบบ 100% เข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเอาเอาฮิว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  ฮิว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 
เฮ้ยนั่นใครอะ
เอาเอา จะดูงงๆนะหมอ เอา เอา
โอ้ยโดนด้วย
จะดูงงๆนะ
เฮ้ยน้ำหอมเซียววิ
เฮ้ยมันคือเรื่องปกติ
ว้าว
เอาปั่นเสร็จแล้ววะ
เฮ้ยมึงไวจังวะไอ้เหี้ย
ใครเอ่ย
เป็น สัตว์ป่าปะเนี่ย
โอ้เจอหมอโอ้เจอทนายโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
นะคราวนี้ไม่ลบ
แถวนี้ห้ามชุมนุมนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ห้ามชุมนุม ไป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  เอาทนายกูวิ่งไปไหนแล้วใจเย็น ใจเย็นเอ้าอ๋อลืมไปว่าทนายมันช็อกสุกิตไม่ได้
เอ้ามีคนปีนหน้าต่างเรา
ตรงนั้นมีกับดักนะ
อ้าว
โดนนะไม่โดนว่ะ
ล็อกเฉย อ่ะมันเป็นกับดักที่วางไม่เป็นไงเลยวางโง่ไป
อี เจอน้องลูก้าด้วยเจอน้องลูก้าด้วยเจอน้องลูก้าด้วย เออไปไหนแล้วลูก้า ลูก้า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  เอาเดี๋ยวหมอคนนั้นไม่มีคนช่วยเลยเหรอ ขอร้องละ จะไงดีจะไงดี เออเอาก่ออีกตรงแล้ว เดี๋ยวขอร้อง <laughs> ใจเย็น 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 ใจเย็นแถวนี้ห้ามชุมนุมนะครับ เอ้าเธอ
อืม
ลูก้ามาโดนกับดัก
อืม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ้าวเดี๋ยว
ไม่มีใครช่วยน้ำหอมเหรอดีแล้ว
ไปอยู่ตรงน้ำหอม
เฮ้ยตาขึ้นมีคนกำลังจะไปช่วยน้ำหอม
ไหนเขาอยู่ตรงน้ำหอม
อ่ะ
อะไร
เมื่อกี้มันบิปเปอร์ขึ้นบิปเปอร์ไม่ขึ้นละ
โอเค เอา เอาว่ะ
น่าสงสารเขานะฮะ
ได้หนึ่ง เอ้ยซื้อหนึ่งแถมสามเลยไปเนี่ย โอ้โห คุ้มจริงๆ เอาไม่มีใครมาช่วยเพื่อนเลยอ่ะ เอา เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยทนายเลย เอาไหลตาย เลิศ
เฮ้ยไม่จิกด้วยเยี่ยม
มันก็เอาไหลไวมาแล้วกัน โอเคมา โหขึ้นนะจ๊ะเอาหวัดดี แล้วมันจังไง <laughs> เอาฉีดทำไม <laughs> ฉีดทำไม เอาเอา เอาเอาไม่โดนไม่โดน เอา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 ช็อตทำไมช็อตทำไม ล้ม เอายังไม่ล้มอีกเหรอนานจังวะ
เฮ้ยหมอ
เฮ้ย
หมอมาวิ่งกันล้าเลยเนี่ยหมอมาเนี่ย skin สีขาวๆเนี่ย
เอาซื้อเสร็จยัง เอาเสร็จแล้วเนาะโอเคเออ
เฮ้ยเบื่อจริงๆคนน้ำหอมเนี่ย
พอดีเป็นคนมีน้ำใจก็เลยแบบ ให้เขาซื้อให้เสร็จก่อน
เวลาคนอื่นเรา
ไปอยู่ตรงไหนอะยังไม่เจอเธอเลย
กลางแมป
ไม่จริงเหรอ
หลุมอยู่กลางแมป อืม
ตั้งแมปจริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ ไหนอะ อ้าวน้ำหอมใครเนี่ยอ้าว น้ำหอมใครนี่ น้ำหอม
ออกซิ
น้ำหอมของใคร เออมีน้ำหอมมันกด ไป น้ำหอมของผู้ใดเนี่ย โดดเออโดดไปโดดไปโดดไป อ่ะเอออ้าวไม่โดนอ้าว หน้านี้ เอออ้าวโดน อะไรวะ กดจะโดนก็โดน กดจะไม่โดนก็ไม่โดน เธออยู่ตรงไหนไหน
อยู่ตรงบ้านสองชั้นกลางแมป
โอ้จริงเหรอ หลุมอยู่ตรงกลาง หัวขึ้นอะ แต่ไม่เจอใครเลย อ๋อเจอละ เอ้ยไปทำอะไรตรงนั้น เอ็ดยังน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ็ดยังเอาวิ่งเข้าหาแมวอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ฮ่ามันยังช่วยไม่ได้อ้าวโดนยิงอัดอีก
เดี๋ยว ช่วยเพื่อนก่อน <chuckles> ช่วยเพื่อนก่อน เอา <chuckles> เอา <chuckles> โอเคโอเคไม่ช่วยก็ไม่ช่วย ไล่มันลงมาเธอเอามันลงมาแล้ว
เฮ้ยมันมีผู้สองอันได้ไงเนี่ย
อุ้ย โห ไอ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปมันขึ้นไป
อ้าว
เอาเธอ
ไม่ลงเธอขึ้นมา
รอ เอออ้าวมัน
น้ำหายไปไหนวะ น้ำหอมเหรอ
นู่นนู่นนู่นมาหอมอยู่นู่น
อ้าว
แล้วเขาไปไล่มันเอง
อยู่ข้างบน
เอาซื้อของอ่ะซื้อเสร็จยังอ๋อซื้อเสร็จแล้วโอเค
เธอเขาไม่ได้อุ้มไอ้นั่นนะ ไอ้หมอที่เธอตีล้มอะ
เออไม่โดน อ่ะตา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 อุ้ยมันยิงเขา
ไปอุ้มออกไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงเขาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะ หมอบทำไมเดี๋ยวฉันกัดขาเธออยู่ ทำไมจ๊ะ หืมหืม
อ้าวไอ้หมอนั่นบินไปแล้วนี่นะ
เออโดดอะโดดอะโดด ลาลาซูเลเก อ้ามล็อกเอออ้าวยอมแพ้เลย
อ้าวยอม อ้าวหมดแล้วเหรอ
ใช่
ยังไม่ได้ซื้อของเลย
อ้าว